เดียวกันเนี้ยเราก็มีหนังเกี่ยวกับพระเหมือนกันนะครับ แต่นั่นเป็นพระเครื่อง มันก็มีซีนแบบซีน A ในห้องห้องพระพ่อสุนทรเออในในร้านพ่อสุนทรใช่ไหมในสาธุเออเป็นซีนที่สจเอแม่งจับตัวไอ้เกมมาอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบโหฉากนั้นไอ้วินวางแผนดีมาก แล้วไอ้วินในภาคเนี้ยเห็นถึงความฉลาดของแม่งมากขึ้น คนรอบด้านมันก็ต้องโง่ด้วย <laughs> คิดกินเหมือนมันนี่ไฮเหมือนกันนะซึ่งผมชอบดีไอ้วินไอ้วินที่มันไอ้วินกับไอ้เกมอ่าที่เข้า เข้าไปช่วยไอ้วินเข้าไปช่วยไอ้เกมในโกดังเนาะกูอ่ะพอมันเห็นซีนแบบเนี้ยแบบในเดอะสโตนอ่ะกูก็รู้แล้ว ต้องมีคนตายกูนึกออกเลยคนตายอ่ะ คนตายอ่ะ ทุกคนยกเว้นไอ้เกมคนเดียวจะรอดแต่ไอ้สัตว์ไอ้ส้นตีนวินเสือกเข้าไปหมายความว่าไงครับหมายความว่าซีนเนี้ยไอ้วินตายสจเอไอ้เกียพวกแม่งตายหมดอะ <laughs> แต่สุดท้ายมันก็เห็นว่าวินตายกูเออไม่แปลกใจเลยแต่มันก็ น่าเบื่อน่าเซ็งตรงที่เออวินไม่ได้ตายจริงวินไม่วินไม่ได้ตายนะครับแค่แกโดนยิงอ่ะแกก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ ตายแค่คนกลุ่มเดียวด้วยซ้ำสจเอก็รอดนะฉากนี้ เกมก็รอดอ่าซึ่งน่าเสียดายนะในผมคิดว่าอัน อันเนี้ยจะกลายเป็นซีน A ของเรื่องจริงๆซีน A ของเรื่องสำหรับผมน่าจะเป็น ดนเดียนะ